ดีจ้า สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนจ้า บ่าวเต้กะมาฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นสิมาติดกกเตอร์ <laughs> เฮอแต่ละห้องเนาะ เพิ่นกะมา
สวัสดีพี่น้อง
หัวยอง หัวยอง <laughs> ช่าง
ป้า เครื่องเต็มหน้าห้องเลย เอ้า แม่สบายดีแน่ เพิ่นเพิ่งจะมาแต่ตลาดเด้อจ้าพี่น้อง นางน้อยมาแต่โรงเรียนแหละ นางน้อยก็มา <laughs> เบิ่งอันบ่าวเต้เอ็ดนี่ละกะถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งนำ เพราะว่ามื้อเช้านี่กะถ่ายลงแต่เช้า เพราะนางน้อยไปโรงเรียนหั้นนะพี่น้อง ก็เลยไม่มีเวลาจะถ่ายแน่ มีแต่ถ่ายตอนพักเที่ยง แล้วก็มาเฮือน แล้วก็ตอนแลงๆ ค่ะ สิได้ถ่ายพี่น้อง กับตอนเช้าๆ เพราะว่านางน้อยเข้าเรียนแล้ว นางน้อยก็มีเรื่องสิเล่าสู่ FC ฟังเนาะ มื้อเช้านี้นางน้อยไปโรงเรียน ไปโรงเรียนแล้วก็นางน้อยเป็นเด็กใหม่เนาะ ยังมีฮู้ว่าตัวเองอยู่ห้องเลอ เพราะว่าอยู่โรงเรียนนะยังมีทันนั้นเอาซื่อมาติดเสื้อแต่ละห้องหั้นนะ แล้วก็โทรถามพ่อวง แล้วพ่อวงก็พาไปเบิ่งซื่อ แล้วก็ไปเบิ่งห้องพี่น้อง นางน้อยมีกล้าแบบดิ้นนำเพิ่นเลย แล้วก็นางน้อยมีหมู่แล้ว <laughs> เพิ่งจะมาแล้วก็มีคนมาทัก แล้วก็มาย่อโต๊ะเพิ่นเลยซอยนะ มีสี่คนแล้ว สี่คนก็พอแล้ว <laughs> นางน้อยก็ได้อยู่ห้อง ม.33 เด็กมาใหม่ก็อยู่ห้องอันท้ายเลข 3 ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ นางน้อยก็ได้มาอยู่ห้อง ม.33 แล้ว กะตอนนี้ก็ยังเข้า ยังมีทันเฮียนพี่น้อง มีแต่ไปหาจัดโต๊ะจัดตั่ง นางน้อยก็ไปหามได้โต๊ะแล้ว แต่ยังไม่ทันได้ตั้งหั้นนะ ยังนั่งอัดสามกับหมู่ใหม่อยู่ ส่วนน้องมุกกะได้เฮียนเป็นปกติ แบบหมู่ๆ แบบน้องลุงเฮียนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าโรงเรียนน้องกะเข้าแล้ว แต่โรงเรียนเอื้อยยังจัดโต๊ะจัดตั่ง แล้วยังมีฮู้ว่ามื้อได้เข้าเฮียนน่ะนะ บ่าวเต้เพิ่นก็ไป สาวน้อยก็มาแต่ตลาดกับอีแม่พี่น้อง ซื้อเครื่องมาหลาย
สบายดีพี่น้อง
ซื้อผลไม้แน่นี่ อ๋อ ซื้อของกิน
ซื้อไข่นี่ค่ะ ซื้อมาไว้
อ๋อ
ซื้อมาไว้นี่ก็ให้เพิ่นมาซอยเวียก ให้อันนั้นคั่วเป็ด เฮ็ดกับข้าวกับข้าวให้กิน
อ๋อ
แล้วก็สิเมียนอันข้างหลังนี่
เฮาก็พามาเบิ่งสาวอ้นน้อยหน่อยหนึ่ง เฮาก็สิไปเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ด นี่เขาเจ้าก็แบบซี่ๆ เทิงๆ นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่มั้ง น้องมองไว้ ประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้ บ่าวเต้ก็เฮ็ดเป็นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ยองยองบ่าวเต้พี่น้อง ພຸ້ນเนาะ ต่อทางเทิงพู้น สายลงมานี่
หลังจากเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็ได้ลงมือต่อเนาะแม่ก็มาเป็นมือกล้องเด้อมื้อนี้
ไปเลย เอารถไปเลยรถ ไปสีดำนี่
นี่เพิ่นก็ได้เอากงเตอร์ใส่ให้แหละเนาะแต่ว่า ยังขึ้นไปต่อสายไฟทางเทิงยังบ่ทันได้ใช้การเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย บ่เตะขึ้นไปอันต่อสายไฟด้านเทิงใส่อัน แม่นหยังสายแม่ของมันเนาะ หนึ่งสองห้องที่สาม ฮอดห้องที่สาม ห้องห้าเนาะฮอดห้องห้าห้องหก ฮอดห้องเบอร์เจ็ดแหละพี่น้องเอ้ย แต่น้อยก็แล้วเพราะว่ามันมีเท่า10ห้อง และหลังจากที่เพิ่น ใส่ให้แล้วเพิ่นก็สร้างเพิ่นก็สิมีวิธีบอกแม่นางใหญ่ว่าให้แม่นางใหญ่จดแนวใดแนวใดเนาะเพราะว่าแม่นางใหญ่ก็บ่มีประสบการณ์ทางด้านพวกไฟพวกฟืนคือจั่งซี้เนาะ หลังจากนี้แล้วก็แม่นางใหญ่ก็สิไปถามทางห้องการ ไฟฟ้าเพิ่นว่าไล่จั่งใดแมตรก้อนเท่าใด มันอาจ สิไล่ต่างกัน กับ ของเขาเจ้าเอาลงในครอบครัวเนาะเพราะว่าไฟตัวนี้เขาสิไล่เป็นไฟธุรกิจ มัน ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิ ไล่เม็ดก้อนเท่าใดแล้วเราจั่งค่อยมาไล่ในกงเตอร์น้อยนี่อีกต่างหาก ฮอดห้องที่แปดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ห้องที่แปดนี่ก็ ห้องที่เก้านี่ก็เป็นห้องของสาว อ้นใหญ่อ้นน้อยเนาะ ยังอีกห้องตัวนี้ห้อง10ห้องสาวดาคนงาม เพิ่นก็ขึ้นมาจากตลาดแล้ว ห้องเพิ่นสีงามเลยขออนุญาตบาดคำเข้าห้องเนาะเพิ่นมักสวยมักงามเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> มีดอกไม้หลายๆแนว
ดอกไม้แพงเอาเข้ามาห้องน้ำแล้วมันเหี่ยวแดด
อันนี้ อย่ามันเหี่ยวแดดบ่เขามาไว้ในนำงามแหละ
ตากแอร์นะ
เพิ่นก็มีชื่อได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเพิ่น ฮู้จักเบี้ยไม้ต่างๆเนาะแม่นางใหญ่ปลูกหลายอยู่แต่ว่าบ่ฮู้จักว่ามันเป็นหยังนี่เขาเอิ้นหยังนี่เอิ้นสะดา
ตอนนั้นเงินไหลมาตอนนั้น
เออเงินไหลมาเพิ่นว่านี่เด้จ้ะ
วาสนาน้อย
เออวาสนาน้อยบัดสีม่วงนี่เด้จ้ะ
ตอนนั้นกาบกี้
กาบกี้ไม้
ต้นดอกกาบกี้
บ่ เอิ้นเทว่าดอกกาบกี้ซื่อๆเนาะ
แม่น
นี่แหละอยากได้ตัวนี้แล้ววาสนามานี่แหละเนี่ย
อันเงินไหลมา
เงินไหลมา เงินไหลมานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าตัวนั้น
นี่เด้แม่นยังนี่
จักบ่ฮู้ชื่อมัน
บ่ฮู้ชื่อ
ลืมละตอนไปซื้อนั้นอันนั้นอยู่ถามเขาอยู่
ตัว นี่เด้คือว่าจังไดนี่ฮะ
บ่ฮู้ชื่อคือกันฮู้แต่ว่าเป็นต้นไม้ปรับอากาศตัวนั้นนะตัวเป็นใบแข็งๆนะ
นี่เศรษฐีน้อยเนาะ
แม่น
อันใบใหญ่ๆตัวนี้เด้
จักลืมชื่อมันนะ ตัวน้อยๆนั่นอันสาลิกา
เออ
ส่งยอดเพลแล
<laughs>
สาลิกาเรียกทรัพย์ตัวนั้นนะ
บุกบุกบุกเข้าห้อง สาวดาคนงามเลยเนาะ เห็นแต่ดอกไม้เด้อยังบ่ทันเห็นหน้าตาคนเด้อจักหน่อยจังสิให้พี่ให้น้องเห็นสาวดาเพิ่นอยู่ห้องสุดท้ายนี่ห้องเบอร์10เพิ่น เป็นแม่ค้าขายเครื่อง ย่อยอยู่ในตลาดเชโนเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยไผไปไผมาก็แวะซื้อซอยเพิ่นได้เด้อ นี่คือโฉมหน้าของเจ้าของห้องเพิ่นเนาะพี่เนาะ
เจ้าสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน
ขายมานอยู่บ่
ฮะ
ขายมานอยู่บ่มื้อนี้
กะเรื่อยๆก็พอได้อยู่
เนาะ
มื้อละแสนปลาย200,000กะ
เออ
พอได้
ใครกว่าเฮานั่งอยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย มาลุยห้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ดอกไม้ได้งามเลยพี่น้องเอ้ย กะสิใกล้สิสำเร็จแล้วเพราะว่ายังสิต่ออีกห้องหนึงกะสิสำเร็จแล้วเนาะทางแม่ครัวเพิ่นกะ สิเฮ็ดของกินไว้ท่าสร้างเพิ่นเนาะ
แม่
เพิ่นสิเฮ็ดจังไดกินเด้มื้อนี้ฮะ
ลาบเป็ด ลาบเลือดแตงแล้วก็มีต้มนะพี่น้องเด้อ
เออมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวสามัคคีนำกันเด้อ
เป็ดนี่ก็ เพิ่นเอาเข้ามาเองเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เฮามาเป็นแม่ครัวซื่อ
เป็ดเบาเตซื้อมาเองแต่สวรรค์พุ่นพี่น้องเอ้ย
ๆบ่เต้กับหมู่เพิ่น ใกล้แล้วพี่น้อง
เด้เฮาสิไล่กันจะได้หั่นแม่นางใหญ่ก็สิถามเนาะ มันสิแล่นไปจังซั่นแม่นบ่
แล่นหมุน
ตัวเลขขึ้น
ตัวเลขเออ
เออ
ตัวเลขแต่ละเดือนมันสิเราจะสิส่งเดี๋ยวสิบอกสิลบให้ แต่ยังบ่รู้
เดือนแรกเราสิเข้าใจ
ต้องได้สิ้นเดือนจังไรได้
เพราะว่าตัวเลขขึ้นแล้วจังสามารถไล่ได้ว่ามันบวกเท่าไหร่ได้นะ
นี่ส่งเอาอยู่เลย
นี่ก็คือสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้ว ทีมงานเบาเตพี่น้องเอ้ย แล้วเบิดแล้ว
ไฟหน่วยใหญ่เนี่ยแม่นบ่แล้วบัดนี้
54มึงไม่ใช่58แล้วนี่
50เอาใส่50นะ
50
แล้วบัดนี้หน่วยน้อยนี่เขาใส่ไฟเท่าใด สมมุติจะจดนะ
เขาไล่เป็นพลังงานออกมาเลย
เด้
เอ้ยคำนี้นี่คำนี้เห็นว่าเขาลบกัน ໃຫ້ມັນອອກມາເປັນພະລັງງານ ເຂົາໄປຄູນເປັນເງິນ ຕົ້ນຫຍັງ ຕົ້ນຕິດໜີ້ນຳບໍ່ນີ້ເດ້ ຕົ້ນຫຍັງ ຄ່ານັ້ນເນາະ ຄ່າໝວດອາກອນຫຍັງ
ບໍ່ໄດ້ຕິດໜີ້ເດ້.
ມັນມີຄ່າອາກອນເດ້ ມີຄ່າບຳລຸງຮັກສາອີກເດ້.
ເດ້ ມີແຕ່ເອົາມາລົບກັນແບບວ່າແຫຼະນີ້ ບອກແລ້ວ ບອກແລ້ວ ລາວຊິງົງ.
ມັນຊິຍາກ
ລາວຊິງົງ ເຮົາບໍ່ຍາກ
ຖ້າເຈົ້າບໍ່ຍາກເນາະ ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະຍາກ.
ຄືແບບນີ້ເນາະ ໄຟໜ່ວຍໃຫຍ່ຂອງເຈົ້ານີ້ ຕົວໜ່ວຍນອກນີ້ 50.
ແລ້ວບັດມາເບິ່ງຕົວໜ່ວຍນ້ອຍນີ້
ເຈົ້າມາເບິ່ງຕົວໜ່ວຍນ້ອຍ.
ມັນໄປເທົ່າໃດ?
ຂອງຫ້ອງນີ້ເຂົາໃຊ້ເທົ່າໃດ 10 ອ່ະ
ຄູນໜຶ່ງ
ລົບອອກ
10 ເຈົ້າກໍມາ ແມ່ນບໍ່?
ເອົ້າ
ຊິງົງເອງເດ້ບັດນີ້.
ຄູນ
ໂອ້ ສາວໆ ທາງນັ້ນເຮັດຫຍັງ
ເນາະ ລົບອອກ 40 ມັນກໍ
ແນ່ ມາ ມາ ມາ.
ໃຫ້ລາວຖາມກິໂລວັດນຳໝວດໄຟຟ້າກ່ອນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ຕາກແດດເດີ ເພິ່ນທາງນີ້ຕາກແດດເດີ. ແມ່ເພິ່ນພາມາເຮືອນແມ່ນາງໃຫຍ່ເນາະ ມາເບິ່ງເຂົາເຈົ້ານີ້
ນັ່ງຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ. ອ້ອມແອມ ອ້ອມແອມຢູ່ກັບສອງຄົນຢູ່. ດຽວເຮົາກໍໄດ້ເວລາໄປຮັບຈັກໜ້ອຍໄດ້ນະ.
ຄ່ຳໆກ່ອນ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງໄປ.
ເກົ່າຢູ່ພຸ້ນ.
ແມ່ລູກອ່ອນກໍບໍ່ໄຫວເນາະ ມັນສຽງກະທຶກຢູ່ທາງພີ້ຫຼາຍ ແລ້ວກໍຮຸບຕາເມກມາເພາະ ເຈາະຈິງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຈາະຈິງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເນາະ ເນາະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງເດີ. ຂ້ອຍຢູ່ຊ່ອງແມ່ລຸ ຂ້ອຍບໍ່ມ່ວນ ຂ້ອຍກໍເລີຍຈະມານຳ. ໝວກກໍບໍ່ໃສ່ໃຫ້ເລີຍ. ຈັກໜ້ອຍຈະຊິໄປເອົາສາວໆເພິ່ນ.
ມັນຮ້ອນນະ ໃສ່ຍາມໃດລະເຫື່ອມັນສັດອອກ.
ຄລິບນີ້ແມ່ນາງໃຫຍ່ກະຂໍລາໄປກ່ອນເດີ. ຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງຄອບຄົວສາວຜູ້ໄທແດ່ເດີ. ກະມາເຂົ້າມໍເຕີແຕ່ລະຫ້ອງກະແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ບາຍບາຍ.